สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะฮะมารีวิวให้คุณลูกค้าดูนะครับในส่วนของตัวคุณภาพนะฮะแล้วก็ตัวรถนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับก่อนอื่นเลยคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอ่านรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็คุณลูกค้าได้ไม่พลาดข่าวสารหรือว่าคลิปใหม่ๆที่อัปเดตจากทางร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo นะฮะ 2.4 ตัว J Manual นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับคราวนี้เนี่ยตัว Revo สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยเรามีคุณลูกค้าเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เป็นอีกรถอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะหรือว่ารถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มียอดขายที่ดีมีคุณลูกค้าหลายท่านสนใจทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับในเรื่องของตัวราคาของแต่งสภาพรถเฉดสีอะไรต่างๆ มากมายที่เป็นองค์ประกอบนะครับตรงนี้ที่ร้านเรามีคุณลูกค้าเลือกได้แบบเต็มๆนะครับรับรองว่าทุกการใช้งานนะครับหรือว่าในการที่คุณลูกค้าจะกำหนดว่าเฮ้ยต้องเป็นประมาณนี้นะผมเอาไปใช้แบบนี้นะทางร้านปฏิพัทธ์ ออโต้สามารถทำตรงนั้นให้คุณลูกค้าได้แน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนตัวรถด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยคันนี้เป็นสีเทาธรรมดานะครับแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นตัวตอนเดียวนะครับก็จะมีขาวเทาดำเมทัลลิกแล้วก็ตัวสีเทาแบบนี้นะครับที่เราเห็นกันตามท้องถนนทั่วไปหรือว่าตามที่รถวิ่งร่วมบริษัททั่วไปนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นปี 2015 นะครับแน่นอนนะฮะรถสวยนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับพวกรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือว่ารถหัวเดี่ยวรถตอนเดียวนะครับเราคัดในส่วนของตัวคุณภาพนะฮะเราซื้อแพงนะครับเพื่อว่าคุณลูกค้าที่ได้ตัวรถที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดของแต่งครบจดทะเบียนลงเล่มไม่พร้อมทุกอย่างจะเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนออกจากร้านปฏิพัทธ์ ออโต้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะดำเนินการให้หมดทุกอย่างนะครับส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวหน้าคางหมูดำนะครับหรือว่าตัวกันชนหน้ากระจังหน้าอะไรอย่างนี้จะเป็นสีดำด้านเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครซีเรียสนะฮะถามว่าเปลี่ยนเป็นใส่หน้า Rocco ได้ไหมปี 2019 สามารถใส่ได้ไหมปี 2020 ที่เป็นตัว Minor Change สามารถใส่ได้ไหมสามารถใส่ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกตรงนี้นะครับว่ามีการเก็บส่วนต่างแต่ว่าเป็นราคาที่คุณลูกค้ายอมรับได้เป็นราคาที่ถูกกว่าเราไปติดตั้งเองเป็นราคาที่ถูกกว่าเราไปสับ turn เองนะครับตรงนี้รับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนนะฮะใครสนใจยังไงเดี๋ยวตรงนี้เรามาคุยรายละเอียดกันหน้าร้านอีกทีนึงนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเราดูแบบเดิมๆแบบนี้ก่อนนะครับส่วนตัวโคมไฟหน้านะครับตรงนี้เนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ reflector เดิมๆโรงงานแต่ถ้าเกิดเหมือนเดิมนะครับเราเน้นในเรื่องของตัวเอกลักษณ์ของตัวรถนิดนึงหรือว่าการแต่งสวยแต่งเท่นะครับเปลี่ยนเป็นใส่พวกแบบโปรเจคเตอร์ LED Daylight อะไรอย่างนี้หรือว่าไฟตัวท็อปอะไรอย่างนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านหน้าแน่นอนนะฮะรถตอนเดียว Revo เนี่ยออปชั่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในอีกทีนึงแต่ในส่วนของตัวด้านนอกอะไรอย่างนี้นะครับก็ จะมีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าติดตามในช่อง YouTube เนี่ยน่าจะเห็นกันหลายคลิปแล้วนะครับ แต่จริงๆเราไม่ได้มีแค่สีนี้สีเดียวนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วอยากดูในส่วนของตัวสีขาว หรือว่าอยากดูในส่วนของตัวสีเทาดำสามารถเลื่อนดูได้เลยที่ช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับ ตัวเครื่องนี่ Revo ปี 2015 นะครับ ก็จะเป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่เป็น 2GD นะครับ หรือว่าเป็นตัว Gen 1 นะครับ 2,393 cc นะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกนะครับ ถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวขุมกำลังเนี่ยที่เปลี่ยนจาก KD มาเป็น GD แน่นอนว่า Revo ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะฮะ เครื่องยนต์สวยนะครับ ไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ อันนี้คือแห้งๆ ใสๆ เดิมๆ โรงงานเลย ตัวรถมีการทำความสะอาด เก็บงานรายละเอียดให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับคันหน้านะฮะคันหน้าเดิมครับ แก้มข้างเดิม เม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะ ตะเข็บต่างๆ นี่เดิมจากโรงงานหมดจุดเลยนะฮะ มีตัวกล่อง ABS นะครับ ตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยมีการแกะขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะฮะ ตัวรอยอาร์คโตโยต้านะครับ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง แผ่นเพจนะครับ 15 15 แท้เลย หรือว่าตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบเดิมๆจากโรงงาน ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้ความสบายใจขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึง ว่าคันนี้สามารถตรวจเช็คศูนย์ได้ไหมอันบอกตรงนี้ได้เลยนะครับว่าตรวจได้แน่นอนเพื่อความสบายใจของคุณลูกค้าตรงนั้นนะครับ แต่เรารับประกันเลยว่ารถพวกนี้เนี่ยที่เราเอามาขายคุณลูกค้า หรือว่าเอามารีวิวคุณลูกค้าดูนะครับ สวยทุกคันไม่ย้อมแมว แถมที่สำคัญราคาถูกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของตัวรถตอนเดียวนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับเราขายไปมากกว่า100 200 กว่าคันแล้วนะฮะแล้วก็ทุกการใช้งานตอนนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าเราทำเสร็จสรรพให้คุณลูกค้าได้หมดทุกอย่างนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันหน่อยนะครับสีเทาด้านข้างเดิมโรงงานนะฮะตัวสำหรับตัวที่เป็นตัว J Manual เนี่ยนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าปกติมันจะมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อนี่อันนี้เหมือนเดิมนะครับอย่างที่อ่านบอกหลายๆคลิปหรือว่าในไลฟ์สดก็แล้วแต่นะครับตัวล้อนี่ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเพราะเดี๋ยวไงเราก็ต้องใส่เป็นล้อแม็กให้คราวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าแล้วนะครับจะเอาเป็นลายไหนขอบ 18 9.5 10.5 TE 37 Well RP อะไรก็แล้วแต่พวกลายพิมพ์นิยมต่างๆนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้จะเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อหรือว่าเอาเป็นล้อแม็กคู่หน้านะครับหรือว่าล้อหลังจะเอาเป็นกระทะผ่า 14 15 พร้อมยางมิชลิน XCD ตรงนี้เดี๋ยวคุณลูกค้ามาเลือกกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีของมีสต็อกพร้อมแล้วนะฮะสมมุติว่าเอ้ยต้องการเป็นลายนี้ต้องการเป็นล้อกระทะอย่างนี้เราสามารถเปลี่ยนใส่นะฮะได้ทันทีเลยตามความต้องการคุณลูกค้านะครับส่วนของตัวนะฮะด้านข้างนะครับก็จะมีโลโก้ Hilux ตรงนี้ก็ติดมาให้เหมือนกันหมดทุกคันนะครับไม่มีอะไรมากมายนะฮะเป็นรถตอนเดียวนะครับด้านข้างสวยเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้เราใส่ตู้ทึบไว้พร้อมแล้วนะครับความสูงของตู้เนี่ยอยู่ที่2เมตร10เซนนะครับคราวนี้เนี่ยความสูงถ้าเกิด2เมตร10เซนเนี่ยมันไม่ได้เป็นความต้องการหรือว่าความสูงที่คุณลูกค้าอยากได้เรามีขนาดความสูงให้เลือกครับ1เมตร80เซน 2 เมตรนะครับแล้วก็2เมตร10 เซนหรือว่าบางคนอาจจะอยากได้ตู้เป็นอย่างหนึ่งเป็นตู้ผ้าใบคลุมเป็นตู้ตะแกรงนะครับหรือว่าเป็นข้างในปูตะแกรงก็แล้วแต่ตรงนี้เราก็สามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้อยู่ที่การกำหนดโจทย์ของตัวรถหรือว่างานที่เราจะไปวิ่งว่าลักษณะของตัวงานเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับบรรทุกเยอะบรรทุกน้อยนะครับต้องการเป็นเพลาเดิมหรือว่าเป็นเพลาลอยนะครับตรงนี้เราก็มีรองรับไว้ให้นะครับแต่ถ้าเกิดเราบรรทุกไม่เยอะมากไม่เกิน3ตัน5หรือว่าไม่เกิน3ตันไปปลายเอาเป็นพวกตอนเดียวแบบนี้ก็ได้และที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาเสริมแหนบเอาใส่เป็นล้อกระทะเอาก็สามารถวิ่งใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับ ส่วนล้อหลังเช่นเดียวกันนะฮะอย่างที่อันอธิบายไปเมื่อกี้นี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะฝาท้ายรีโวสวยนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็นแบบ LED โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับคันนี้มีกันชนท้ายให้คุณลูกค้าจะเอาก็ได้นะครับหรือว่าไม่เอาก็ได้หรือว่าจะเอาไปถอดเองก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ทางร้านถอดให้ก็ได้นะครับส่วนตัวโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวโฉม 15-16 จะมีไฟตัดหมอกด้านหลังตรงนี้มาให้ด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ17 ประมาณกลางๆปีขึ้นไปแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ17 18 19 ไม่มีไฟตัดหมอกด้านหลังให้แล้วนะครับแล้วก็ส่วนของตัวด้านหลังตู้นะครับอันนี้คือตู้สภาพใหม่ตู้มือหนึ่งนะครับอันนี้คือเราติดตั้งให้ใหม่เลยก็จะมีฟิล์มกันรอยเส้นกันซ้อนแสงนะครับตัวไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับตู้สวยนะฮะรถสวยนะครับทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วให้คุณลูกค้าเป็นเจ้าของตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครดูรายละเอียดของตัวรถไว้แล้วหรือว่ามีแผนจองรถตอนเดียวใช้งานไว้แล้วนะครับลองมาคุยรายละเอียดกันในเรื่องของด้านโลจิสติกเนี่ยเรารับรองว่าเราไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวรถเราก็ไม่แพ้ที่อื่นเช่นเดียวกันที่สำคัญราคาถูกและทุกอย่างมันจบหมดนะฮะตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าคุ้มแน่นอนนะครับยังไงก็ลองมาคุยรายละเอียดก่อนได้หรือว่าคุณลูกค้าสามารถมาดูตัวรถก่อนได้นะครับมาลอง test drive ก่อนได้ตรงไหนต้องการเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนตัวนอก body ด้านนอกตัวรถนะครับต่อไปเราดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับสำหรับในส่วนของภายในนะครับตรงนี้เนี่ยภายในก็ทางร้านทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนของตัวภายในก็จะเป็นในโทนของสีดำนะฮะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ด้วยกันถึง3ใบนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเครื่องเล่นนะฮะเป็น CD Video MP3 นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็ USB เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับตัวแอร์เป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยคันนี้เป็นตัว J manual นะครับก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนแต่ถ้าเกิดใครซีเรียสถามว่าเปลี่ยนเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้ไหมถ้าเกิดเป็นแบบปรับไฟฟ้าที่ไม่ใช่ไฟฟ้าที่มาจากโรงงานตรงนี้เราสามารถทำให้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยคือมันใช้งานในเชิงพาณิชย์ใครซีเรียสในเรื่องกระจกตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นตัวกระจกไฟฟ้าที่เราติดตั้งเองตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณลูกค้าน่าจะนึกภาพออกได้นะครับ ส่วนตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็น 5 speed อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเครื่อง 2.4 แน่นอนนะฮะเป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวใหม่ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่างเครื่องชุดเกียร์อะไรต่างๆนี่ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยนะครับง่ายๆก็คือสมมุติว่าคุณลูกค้าออกรถปุ๊บใช้งานอะไรแบบนี้เนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับและที่สำคัญเนี่ยเรามีในเรื่องของตัว warranty ร้านให้นะครับคุณลูกค้าบางท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วโอ้โหทิ้งเลยซื้อไปแล้วไม่ดูแลเลยเฮ้ยรถปีเก่าแบบนี้อาจจะมีการใช้งานมาเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกโดยเบื้องต้นเลยนะครับถ้าเกิดรถไม่สวยจริงรถไม่ดีจริงเราไม่เอามาขายแน่นอนนะครับเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับไม่ได้เอาไปซื้อไปแล้วเอาไปจอดเอาไปแช่ไว้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่มันต้องซื้อไปใช้งานนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเรารถไม่สวยมาขายเนี่ยคุณลูกค้าซื้อไปซ่อมไปเราเสียทั้งชื่อเสียงร้านเราเสียทั้งขานลูกค้านะครับตรงนี้เราไม่มีการทำอย่างนั้นแน่นอนนะฮะรับประกันตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวเบาะสำหรับตัว 2.4 นะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเป็นเบาะแยกนะครับแบบ 60 ต่อ 40 นะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเดิมๆโรงงานเลยนะฮะสภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวก็ออกจากร้านนะครับคุณลูกค้าเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดภายนอกแล้วก็ภายในอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงคุณลูกค้านะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าจะไม่ได้รถสวยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพก่อนออกร้านเนี่ยทุกอย่างต้องกิฟทุกอย่างต้อง perfect ทุกอย่างต้องสวยคุณลูกค้าต้องประทับใจนะครับรับรองว่ามาออกกับที่ร้านปฏิพัทธ์ ออโต้ตัวรถ1คันเนี่ยได้หลายๆอย่างกลับไปด้วยแน่นอนนะครับตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวรถภายในนะฮะเราดูภายนอกไปแล้วเราดูภายในเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีครับไป สำหรับรีโว่คันนี้นะครับเราก็ดูตัวรถนะฮะและก็รายละเอียดรอบคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนลูกค้าหลายท่านเนี่ยผมเชื่อนะฮะว่าต้องมีท่านใดสักคนหนึ่งที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะฮะสอบถามไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เนี่ยมันเข้าในช่วงของท้ายๆปีแล้วนะครับวันที่เราทำคลิปกันอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นวันที่1ธันวาพอดีนะครับวันนี้เนี่ยวันที่ดีเลยอีกวันหนึ่งนะครับใครสนใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะฮะว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นสีไหนการใช้งานเป็นแบบไหนสอบถามรายละเอียดยังไงนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยในช่วงของตัวราคานะครับสำหรับคันนี้เนี่ยที่ร้านของเรานะฮะจะขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับย้ำนะครับ 399,000 บาทนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยใช้เงินโอนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ399 ตัวรถตอนเดียวราคาไม่เกิน 400,000 นะครับจะผ่อนไม่เกิน 8,000 บาทจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,600 7,700 ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดคนซื้อรายได้เกิน 14,000 ขึ้นไปสามารถซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมแต่ถ้าเกิดรายได้ไม่พอล่ะหาคนค้ำหาคนกู้ร่วมสักคนหนึ่งนะครับแค่นั้นเองจบเลยแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าติดแบล็คลิสต์ติดล่าท้าติดบูโร นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้อ่านแนะนำเพิ่มเติมโดยเบื้องต้นเลยนะครับให้คุณลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์ติดบูโรเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมแทนนะครับแล้วก็หาคนซื้อคนใหม่ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดคนซื้อติดแบล็คลิสต์เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันใช้เงินดาวน์ 25% ของราคารถมันจะยุ่งยากไปซะมากกว่านะครับยังไงถ้าเกิดอยากได้รายละเอียดเบื้องต้นเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับโทรเข้ามาคุยกันดีกว่านะครับเพราะว่าเราได้แจ้งรายละเอียดถูกต้องนะครับจะได้เข้าใจทั้งคนซื้อและก็คนขายนะครับอย่างที่บอกว่าดูไว้ก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับเรายินดีนำเสนอตัวรถที่มีคุณภาพสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้เลือกได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าข่าวสารใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเกี่ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอีกแรงหนึ่งนะฮะในเรื่องของตัวสื่อโซเชียลมีเดียพวกนี้นะครับในการกระจายข่าวสารต่างๆนะครับสำหรับวันนี้อ่านขอบคุณมากเลยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ